บทที่ 7 พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนัตโตปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนัตโต ปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนัตโตปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ 8 ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ บทที่ 9 สังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่ 10 จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจามหาราชาตาวังมังโปสาธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถีกิจิเทโวเยจักโคปะชังทาสมิกิเนวะทันตาปิยังกันตังสาลิปุนโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจาทานังสัพเพชนาภหุชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตัง ยาสร้างทาสร้างโกนังอุปาสันติสีเนหังมาตาปิตโวโอละหังปะโพตัญจา มหาราชาตาวังมังโปสัตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกิจิเทโว เยสโกปะชังทัสมีกิเนวาทันตาปิยังกันตังสาลีปุนโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจาทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมามะจินดามณีปิยังมันตังยาสร้างทาสร้างโกนังอุปาสันติสีเนหังมาตาปิตาวาโอละหังปะโพตัญจามหาราชาตวังมังโปสัตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถีกิจิเทโวเยสโกปะชังทัสมีกิเนวาทันตาปิยากาตาสาลิปุนโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจาทานังสัพเพชนาพาหุชนาปิยังมามะ บทที่11สักกตวา สักกตวาพุทธารัตนังโอตกังตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปันทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอตกังตมังวลังปริลาหูปะสามนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปันทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆารัตนังโอตกังตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปันทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต สักกตวาพุทธรัตนังโอตกังตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปันทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอตกังตมังวลังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปันทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆารัตนังโอตกังตมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต บทที่12ชินบัญชร ชายาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวานังจตุจั สัจจาสะพังลาสร้างเยปิ วิงสุนาลาสภาตันหังคลาทายโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโลหาทาเยเมอนุรุโทสาลีปุนโตจัตถาคิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุลา กัสสโป จะ มหานามโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสะโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะ ปะภังคะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภีโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มะเหสี จิตตะวัฑฒโก โส มัยหัง วัฑฒเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณาคุโณ ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทาสีวาลี เถรา ปัญจะ อิเม ชาตา นราเต ติลากะมะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิสจาชินาสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชาลันตา สีละเตเชนะ อังคามังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโต อาสี ทักขิเน เมตังพุทธกัง ทาชาคังปัจจโตวะอาสีวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปริตัญจา อาดานาติยา สุตตกัง อากาเสชะทานังอาสีเสสะปากาลาสันทิตา ชินา นานาวาระสังยุตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิทาทัสสัญชทาพาหิรัญชันตุภนวา อาเสสาวินายังยันตุ อานันตาชินาเตชะสาวตโกเมสกิเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินาปัญชลามันชัมหิวิหารันตังมหิตะเล สัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสัพพา อิเจวะมันโตสุโกโตสุรโคชินานุภาเวนะ ทิตุปันทโวธัมมานุภาเวนะทิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะทิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริโตจรมิชีนาปัญชเลติ บทที่ 13 พาหุงมหากาพาหุงสหัสสมาภีนิมมิตสาหุพันตัง ขีเมฆลังอุทิตโคราชเสนามาลัง ทานาทิธรรมวิชินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมาพิยุทนิตสัพพลันติง โคลัมปนาละวะกะมะขะมะทัฏฐะยะขังคันตีสุทันตาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลากิลิงคชวลังอติมันตภูตัง ทาวากิจักกามสนีวาสุธาลุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โอคิตาคา คักขะมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอีทีปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานากาธามุทลังอิวะคัมภียาจินจายาทุทาวาจนังชนากายามาเสสเตนะโสมาพิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจกะ วาทเกตุงวาทาพิโลปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิ ภูทังมหิทิงโตเทนะเลละพุชะเคนะธรรมาปยันโตอินทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิภุชเคนะสุทันทาหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติพิธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐกถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันหีหิตวานาเนกวิวิธานิจุ ปันทวานิโมขังสุขังอธิคเมย นโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสาภปาลินังปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิตวาโตเอวังตวังชโยโหหิชยันสุ ชยามังคะเลอปาลาชิตาปลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสาภาพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปะทังสุหุหิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุหิทังธัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิธิเตปทาคินาปทาคินานิ กตวานาลาภาตาเทปทาคิเนภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต บทที่14ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิงตาธรรมทาเนนะภาวันเตปูชิตาโสทิงกโลเตนะ วิหารมันทะเลเทลาจามัชมา นาวกาจปิขโวสาลามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจาเทสานิคามาจาอิสลาสัมปานาภูตาสุกิตาภาวันตุเตชาลาภุสาเยปิจาอันทาสัมภาวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกัมธัมมวลังปฏิจเตสัมเพปิทุกขสากโลตุสังขายังธาตุจีรังสัตตังธัมโมธัมมัทธาลาจาปุคาลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเห Rakkhantu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทที่ 15 เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทที่ 16 สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ